สวัสดีครับ <coughs> มาติดตามบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลกันในค่ำคืนวันนี้นะครับผม วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับวันที่สองมกราคมนะครับผมก็เข้าสู่ปีใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับมาดูในเรื่องของฟุตบอลกันบ้างนะครับวันนี้สามคู่ จัดมาให้หมดเลยมาจากลีกชั้นนำทั้งหมดนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนนะครับไปดูกอโชเซเรียอานะครับระหว่างไกอารี่พบกับเอซีมิลานนะครับ ไกอารี่ครับอยู่อันดับที่สิบสี่นะครับสิบแปดคะแนนจากสิบเจ็ดเกมนะครับก็ อยู่เหนือโซนตกชั้นอยู่หกแต้มนะครับก็ถือว่าไม่ได้ปลอดภัยเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ถ้าดูจากผลงานณปัจจุบันก็ อ่า ถือว่าดูดีขึ้นนะสองเกมหลังนี่พวกเขาเก็บได้สี่คะแนนนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นก็อ่าแพ้มากระจุยกระจายเลยเหมือนกันนะครับ วันนี้อาจจะได้เปรียบก็จริงในเรื่องของการเล่นในบ้านแต่ว่าการเจอกับเอซีมิลานตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นงานที่ยากนะเพราะว่าอ่าอย่างที่ทราบกันว่าเรื่องของคุณภาพผู้เล่นเนี่ยเป็นตัวรองกว่าเยอะนะครับแล้วก็เรื่องผลงานโดยรวมด้วยนะครับ มิลานตอนนี้ก็ต้องการเก็บสามแต้มให้ได้นะครับเพื่อที่จะทวงตำแหน่งจ่าฝูงกลับมานะครับก็มีโอกาสที่ดีในวันนี้นะครับ ซึ่งผลงานช่วงหลังมิลานก็อาจจะมีแผ่วไปบ้างนะครับ อย่างซุปเปอร์คัพ แพ้นาโปลีมาในรอบรองแล้วก็ก่อนหน้านั้นฟุตบอลถ้วยแพ้กับลาซิโอมานะครับแต่ถ้าเกิดเป็นเกมลีกเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้วหลายเกมนะแล้วก็ชนะได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าเกมนี้ วัดกันปอนต่อปอนครับเรื่องของดีกรีเรื่องของคุณภาพอะไรต่างๆเนี่ย มิลานเหนือกว่าหมดนะครับตัวผู้เล่นก็ค่อนข้างจะ อ่าครบเครื่องแนวรุกจัดจ้านนะครับพูลิซิสเลอาไหนจะมีเอคุนคูนะครับแดนกลางมีพวกลูก้าโมดิชมีพวกอาราบิโอเนี่ยคือค่อนข้างเก่าแล้วก็แน่นพอสมควรเพราะผมเชื่อว่าเกมนี้ มิลานไปเยือนก็มีโอกาสมากกว่าในการคว้าสามคะแนนนะครับผม ส่วนคู่ต่อไปเนี่ยไปดูที่ลาลิกาสเปนนะครับเป็นลาโยเจอกับเคตาเฟ่นะครับ จริงๆสองทีมนี้เนี่ยต้องบอกว่าเรื่องของมาตรฐานไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าถ้าดูจากผลงานโดยรวมในปีนี้และณตอนนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างจะแตกต่างกันมากๆนะครับ ราโย อ่าช่วงหลังก็เก็บแต้มได้เรื่อยๆนะครับ อ่าเก็บชัยชนะได้เรื่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นเกมบอลถ้วยโกปาเดลเรย์หรือว่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับเกมลีกอาจจะทำแต้มหล่นมาเยอะเหมือนกันแต่วันนี้ต้องบอกว่าอ่าถ้าเทียบกับทางเกตาเฟ่เนี่ย คือผู้มาเยือนกำลังเสียศูนย์ไม่เบาเหมือนกันเพราะว่าแพ้มาสี่เกมรวดแล้วก็เป็นการแพ้ถึงหกจากแปดเกมหลังสุดนะครับก็อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยิ่งไปกว่านั้นคือเรื่องของสถิตินอกบ้านก็ค่อนข้างย่ำแย่ด้วยนะครับเคตาเฟ่นอกบ้านช่วงหลังแพ้ถึงสี่จากห้าเกมนะครับวันนี้ต้องไปเยือนราโยที่ อ่าฟอร์มในบ้านค่อนข้างดีนะครับราโยไม่แพ้ในบ้านมาเจ็ดเกมรวดแล้วก็ชนะไปถึงสี่เกมเพราะว่าเกมนี้เนี่ย ถ้าต้องพูดถึงสักหนึ่งทีมที่มีโอกาสมากกว่าผมยังมองว่าวันนี้ ราโยนอกจากฟอร์มดีกว่าก็ยังได้เล่นในบ้านด้วยนะค่อนข้างจะได้เปรียบอยู่หลายจุดเหมือนกันเชื่อว่าเกมนี้ก็มีโอกาสสูงในการคว้าสามคะแนนนะครับ ปิดท้ายกันที่เกมระหว่างตูลูสกับรองนะครับ ตูลูสจริงๆก็ช่วงนี้ก็ผลงานดูดีขึ้นนะก่อนจะพักเบรกไปนะครับชนะมาสามเกมติดต่อกันนะครับทั้งในบอลลีกแล้วก็ในฟุตบอลเฟรนช์คัพนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องบอกว่า เจอกับงานที่หนักนะ รองเนี่ยตอนนี้คือมาตรฐานดีมากนะครับโครงเส้นคงวาแล้วก็ ชนะมาติดต่อกันถึงเจ็ดเกมอ่ะแล้วก็แทบจะไม่แพ้ใครเลยนะคือชนะมารัวๆเลยนะครับตอนนี้พวกเขาเป็นจ่าฝูงเหนือเปเชนะก็ค่อนข้างจะผลงานดีแล้วก็เกมรุกดีเกมรับเยี่ยมนะครับ จริงอยู่ที่การไปเยือนตูลูสเนี่ยไม่ใช่งานที่ง่ายเลยนะครับการ เจอที่ผ่านมาเนี่ยก็ตูลูสก็แทบจะไม่แพ้นะคือเป็นทีมที่แข็งแกร่งทีมนึงยังเล่นในบ้านแต่ผมมองว่าชั่วโมงนี้เนี่ยทางฝั่งรองเนี่ยค่อนข้างจะเด็ดขาดมั่นใจแล้วก็เล่นกันเป็นระบบมากๆนะเชื่อว่าเกมนี้ ผมเชื่ออย่างน้อยเลย ถึงแม้เจ้าเยือนแต่น่าจะเฉือนชนะได้ไปอย่างน้อย หนึ่งศูนย์ ไม่ก็ สองหนึ่ง นะครับผม อ่ะและนี่ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลที่ คัดมาฝากกัน สวัสดีครับ